ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบใจประเทศไทยเนาะทุกคนถ้าบ่มีประเทศไทย Bai.kpg คงสิบ่มีเฮือนหลังนี้ทุกคน เพราะว่า Bai.kpg ก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเนาะทุกคนก่อนจะได้เฮือนหลังนี้ เก็บเล็กผสมน้อยเก็บมาหลายๆปีแต่ทุกคน ก่อนจะได้เฮือนหลังนี้เนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งข้างในแต่ว่า กราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขคนเนาะ วันนี้ก็พบพ้อกับสอง Bai.kpg เช่นเคยทุกคน วันนี้ Bai.kpg จะมาอัปเดตเฮือนของ Bai.kpg เนาะที่ Bai.kpg สร้างมาประมาณปีกว่าแล้วทุกคนสองปีฮอดแล้วเนาะ ให้ทุกคนเบิ่งเนาะตอนนี้เราจะมาอัปเดต ว่ามันจะได้จักเปอร์เซ็นต์แล้วทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะทุกคนไปเบิ่งข้างในเนาะตอนนี้เราก็เหลือแต่ทาสีแล้วก็ ใส่ประตูม้วนเนาะทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งข้างในเลยเนาะทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนเบิ่งโดยรอบกันเนาะทุกคนรอบเฮือน ไป โดยรอบก็ประมาณนี้เนาะทุกคน เดี๋ยว Bai.kpg ให้เบิ่งทุกคนบนจุดแก้ไขเนาะที่ สร้างเขาเฮ็ดแบบเฮ็ดบ่ดีนะทุกคนมันแตก แต่สำหรับใครที่แบบมีความรู้ ทาง สร้างสาบเนาะสร้างสาบปูนเนาะทุกคน ก็คอมเมนต์บอกนะทุกคนว่าควรเฮ็ดอะไรนะทุกคนมีจุดที่ Bai.kpg จะแก้ไขคือมันแตกเลยนะทุกคน เดี๋ยวให้ให้ทุกคนเบิ่งเนาะทุกคนเห็นรอย รอยแตกนี่เนาะนี่ ดังปุ๊บๆเลยนี่ แตกลายนี่นะทุกคน นี่ เสียง เหมือนแบบมันบ่ติดกันแล้วนะ นี่ มีอีกสองจุดนะจุดนี้ จุดนี้บน เสา นี่นะทุกคน นี่ แตกหมดเลย Bai.kpg ได้สั่งเขาแกะออกใหม่เฮ็ดใหม่ สำหรับผู้ใดที่รู้ว่าวิธีแก้ไขเนาะแก้จังใดก็เม่นบอก Bai.kpg นี่เด้อทุกคน ว่าเราต้องเฮ็ดจังใดหรือว่าผสมปูนจังใด หรือเอาปูน Bai.kpg โบกฝั่งนี้ให้สร้างใส่ปูนเสื้อทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราพาทุกคนไปเบิ่งข้างในกันเลยทุกคน ก่อนที่ทุกคนไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Bai.kpg เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ Bai.kpg เฮ็ดคลิปต่อๆไป ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบใจประเทศไทยเนาะทุกคนถ้าบ่มีประเทศไทย Bai.kpg คงสิบ่มีเฮือนหลังนี้ทุกคน เพราะว่า Bai.kpg ก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเนาะทุกคนก่อนจะได้เฮือนหลังนี้ เก็บเล็กผสมน้อยเก็บมาหลายๆปีแต่ทุกคน ก่อนจะได้เฮือนหลังนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่งข้างในแต่ว่ามันมืด ไปไปเบิ่งกันเลย ไปเบิ่งข้างในกัน นี่ก็ยังไม่ทันแล้ว ยังบ่แล้วเลย นี่เนาะ อันนี้ก็ยังบ่ทันติดไฟฝ้าเพดาน นี่เนาะห้อย ห้อยไฟไว้แบบนี้ ข้างในก็จะประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเราจะบอกละเอียดสำหรับผู้ใดที่ ได้ติดตาม Bai.kpg ตอนนั้นเราทุกคน จะได้รู้ว่าเงินนี้ยาวเท่าใดเนาะแล้วก็ความละเอียดเท่าใดเดี๋ยวเรามาบอกอีกเช่นหนึ่งเนาะ เงิน Bai.kpg แม่นยาวอยู่ สิบสามเมตรเนาะทุกคน ลงกว้างเจ็ดเมตร มันมืดทุกคนไฟไฟยังเปิดบ่ได้ มีเตอยังไม่ได้ต่อไฟ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่ง ห้องนอนมีหนึ่งห้องนอนทุกคน เนี่ยห้องนอนของ Bai.kpg ก็ประมาณนี้ ฝาเพดานเป็นฝาลุ่มนะทุกคนใส่ดอกไฟ สองดอก มันมืดแล้วตอน Bai.kpg ว่าจะถ่ายให้ตอนกลางเว็น บ่มีเวลาถ่ายให้นะทุกคน นี่เนาะก็ประมาณนี้ห้องนี้ก็ กว้างอยู่ที่สามเมตร คูณสามเมตรทุกคนห้อง ประตูบานประตูยังบ่ทันมีเนาะยังบ่ทันเฮ็ด ส่วนนี้เป็นโซนห้องน้ำเนาะทุกคน นี่ ห้องเอาไว้ ซักผ้าเนาะ เคาน์เตอร์ครัวยังบ่ทันเฮ็ดเนาะทุกคน มีเฮือนครัว สามเมตร คูณเจ็ดเมตรทุกคนมีห้องน้ำ ห้องน้ำนี่ กว้างประมาณ เมตรห้าสิบนะทุกคนเมตรห้าสิบคูณห้าสิบจะเป็น ส้วมแบบ นั่งยองๆทุกคน ไปวิธีคิดเสร็จแล้ว โอเคเนาะการรีวิวงานของ Bai.kpg ก็มีส่ำนี้นะทุกคนถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะทุกคน ก่อนอื่นก็ขอบใจประเทศไทยเนาะที่เฮ็ดให้เรามีมื้อนี้เนาะคันบ่มีประเทศไทยก็คือสิบ่มีเนาะเพราะว่าเราไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยเนาะหลายๆคนเนาะที่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยแล้วก็กลับมาก็มีเฮือนมีรถขี่เนาะย้อนประเทศไทยเนาะขอบใจหลายๆนี่ก็ Bai.kpg ก็เมือเวียกสองสามมื้อเองเนาะทุกคนมื้ออื่นก็กลับกรุงเทพแล้วนะทุกคนเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ทุกคนสำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง Bai.kpg เพื่อให้เป็นกำลังใจบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้า